โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับนายเคนอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมาก ตอนนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับผมนายเคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Toram Online นะครับ ซึ่งผมเคยทำเกมนี้ไปแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่ยังไงว่ามันเลอะเทอะนะครับ คือดึง ไอ ดี นั้นมาบ้าง ไอ ดี นี้มาบ้างมันก็แบบ มันไม่เข้าถึงอรรถรสนะครับ เราก็เลย เล่นใหม่นะครับ และเรื่องเรื่องที่ว่ากู ลืม ไอ ดี นะก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับ จะได้ทำการเริ่มใหม่หมดเลยเพราะว่า ตัวคลิปเก่าเนี่ยทำการลบไปแล้วนะครับ ก็อาจจะมีแบบนอกรอบเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่เคยดูมาแล้วเนาะ โอเค เราไปเริ่มด้วยการที่มีอ่าเริ่มทุยเอาใหม่ เราไปเริ่มด้วยการ create ตัวละคร เริ่มสร้างใหม่นะครับ อ่าอะไรเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ Toram Online โปรดตั้งชื่อ character ของคุณ เราตั้งเป็นเคนลอสแล้วกันนะ ว่ารู้สึกเหมือนชื่อเคนโตะเนี่ย กูไปเกมไหนกูเจอคนใช้ตลอดเลยนะครับ กูก็เลย นะไม่ไหวแล้วนะฮะ บางอันแม่งห้ามใช้ด้วยนะ มันบอกว่าส้นตีนเลยอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเคนนี่ ลอส ที เอช อ่า โอเค ตั้งประมาณนี้นะครับ เอ่อ อะไรเนี่ย อะไรคือห้าปะใส่ได้ไม่เกินแปดตัวอักษร ไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ในภายหลัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเวิร์ด ลงทะเบียน เอ้า ได้บอกใส่ได้ไม่เกินแปดวะ โอเค เพศชายนะครับ โทนเหลือง ส่วนสูง ผมอยู่ระหว่าง ผมตัวค่อนข้างสูงนะ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ นี่ตัวเตี้ย ตัวเตี้ยนี่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเซน หรือเปล่า ไม่รู้นะ ประมาณเด็กๆอ่ะ อันนี้ธรรมดานี่ก็ประมาณช่วงร้อย ร้อยถึงร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบนะครับ อันเป็นตัวสูงไปเพราะว่าผมสูงร้อยเจ็ดสิบเกือบสองร้อยแล้วนะ อีกสามสิบก็สองร้อยแล้วนะฮะ ถัดไป เป็นหน้านะครับ หน้าเอาเป็น ผมจะทำหน้าแบบนิ่งๆ ตาเดียวไม่ไม่ไม่ ตาตี เอ้ยตาจิ้งจอกเหรอไหน อ๋อ ตาเดียวนะครับ นี่ตรงหน้าไรอารมณ์ อ่า แล้วก็ตา ตาผมจะเป็น อ่า ตาแมว นี่นี่ นะ ตาแมว สีตาเป็นออกแดงๆนะครับ เพราะเป็นตามังกรเนาะ แดงๆอ่ะ ได้อยู่ สีหน้า ช่วงแต่งตัวละครนี่มันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ฉะนั้นใครที่ ไม่อยากดูเดี๋ยวผมจะ ทิ้งช่วงเวลาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าข้ามไปถึงตรงไหนอยากจะดูอยากจะไอ้นี่นะฮะโอเค ขออนุญาตแต่งนะครับใครที่ดูก็ดูไปนะครับ ไม่ว่ากัน ผมดูก่อนแล้วกันนะ ไปไหนวะ ไม่เล่นนานมากนะครับค่อนข้างจะงงหน่อย ถ้าเสียงมันอู้อี้ก็ขอโทษด้วยนะครับคือตอนนี้ผมนอนเล่นนะฮะผมไม่ได้นั่งเล่น ไหนวะเนี่ย หรือว่าเลยไปแล้ววะ มันไม่ใช่ขนตามันคล้ายๆนะ เนี่ยเนี่ยมันคล้ายๆกับทรงเนี้ย แต่มันไอ้นี่กว่า มันคล้ายๆกับทรงแรกอะนะ นะ ผมหลัง หลังผมหลัง หลัง หลัง หลังมัน มันแบบมีหยิกๆไหมอยากได้หยิกๆพวกเหมือนแบบ มาสคอตหยิกนะ มันไม่เชิงว่าหยิกมากอะ มันจะคล้ายเหมือนแบบเวลาเราอาบน้ำเสร็จแล้วเราเกาหัวเงี้ยเออ ไม่ใช่เกาหัวดิ ปัดหัวปัดผมอะ มันก็จะยุ่งๆหน่อยนะครับทรงผมมันจะประมาณนั้น เหมือนใส่หัวหาพ่อมา โทษโทษโทษคำหยาบ ก็จะประมาณนี้ก็ไม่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 มันไม่เรียกเลย ไม่เรียกขนาดนั้นนี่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 เออนี่เลยนี่ ได้ละ อ่ามาครับเปลี่ยนกูเปลี่ยนทรงก็ได้ ไม่ไหวจริงๆว่ะเออตรงเริ่มต้นก็ได้เนาะ เออนะครับสีผมสีผมออกขาวๆหน่อย เป็นเอ่ออะคูเรียมไม่ใช่ จะสีออกซากุระนะครับหน้านี่นี่นี่ประมาณนี้แต่ที่จริงมันจะเป็นสีเข้มกว่านี้เป็นสีออกแดงๆเลยนะครับ ก็โอเคได้อยู่มาสคอตผม ซึ่งของผมเนี่ยมัน ถ้าเอาตามมาสคอตกูเนี่ยคือกูใช้ได้ทุกประเภทนะครับอาวุธนะฮะ จะจะเล่นเป็น คาตานะหรือดาบดีวะ คาตานะแล้วกันนะฮะ ผมรู้สึกชอบสไตล์ญี่ปุ่นมากเลยนะชอบคาตานะความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยมันอะไรสุดยอดมากโอเคถัดไป ต้องการจะเริ่มใช่หรือไม่กด next นะครับ เดี๋ยวผมตัดส่วนนี้ออกให้แล้วกัน แต่ฟ้ามึงโหลดแบบสองรอบแล้วเนี่ยปัญญาอ่อนไหมไอ้ชาย การเข้าไปที่ที่ยังไม่เคยไปจะไม่ต้องใช้เวลาในการดาวน์โหลด ดูว่าเหลืออีก กี่เปอร์เซ็นต์จะ level up ได้ที่มุมซ้ายล่างของจอ ดู channel ที่อยู่ในปัจจุบันได้ที่มุมขวาล่างของจอ แล้วก็อ่ะ แต่ fuck ใช่อะไรเนี่ย การทำลายชิ้นส่วนของ monster จะต้องทำอืม โอเค ดินแดนที่ห่างไกล มีเด็กคนหนึ่งเดินหลงมา โอ้โหเฮ้ยเปลี่ยนทรงผมได้ไหมเนี่ย ไงเธอเป็นนักผจญภัยสินะ น่าแปลกใจจริงที่มาถึงที่นี่คนเดียวได้นะ หืม ข้าชื่อเทนัสกูอ่านถูกป่าวะ เป็นคนของกองคาราวานช่วยเหลือนักผจญภัยยินดีที่ได้รู้จักนะ เออเออไม่ไม่ไม่หลงทางมางั้นเหรอมิน่าถึงมาแถวนี้คนเดียว เดี๋ยวจะให้คนในกองคาราวานไปส่งที่เมืองใกล้ๆให้แล้วกัน พวกเรามีหน้าที่คอยช่วยเหลือนักผจญภัยอยู่แล้วนะนะ อืมโอเคโอเค อ่ะนี่ไม่รู้จักพวกเรางั้นเหรอคิดว่าดังพอตัวแล้วเชียวนะหรือว่าเธอเป็นนักผจญภัยมือใหม่ใช่ไหม อ่า เอ่อ อืม เรา เพิ่งมาเนาะเออตอนนี้เราเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกแล้วก็ yes ma'am เลยกันเอ้ยไม่ดีเราเป็นนักผจญภัยมือเก่านะครับเราเป็นอดีตของเราคืออิรูน่านะกูก็เล่นไม่จบนะเพราะฉะนั้น มันเกิดใหม่แล้วกันนะเพิ่งเป็นเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนะ <laughs> นั่นเหรอพูดเป็นเลยเหรอเนี่ยเข้าใจแล้วละ งั้นมานี่สิมีเรื่องน่าสนใจจะเล่าให้ฟัง นี่อย่างวะ เดินตามมึงไป จะเดินไม่ชีวิ่ง พวกเราตั้งแคมป์อยู่ที่นี่และสามารถให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเธอได้ มันน่าจะเป็นประโยชน์กับนักผจญภัยในโลกกว้าง จะฟังหรือไม่ฟังก็แล้วแต่เธอนะ ผมก็ลืมวิธีเล่นหนูแล้วต้องฟังแล้วแหละ พวกเราไม่บังคับหรอก แต่มันก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่ต้องคอยช่วยเหลือนักผจญภัย ว่าไง จะฟังสักหน่อยไหมล่ะ ฟังครับ ลืมหมดแล้ว ถ้าเสียงมันเบาไปก็ประทานอภัยนะครับนี่กูพูดดังสุดแล้วเนี่ย อ้าวสมาชิกใหม่อ่าสมาชิกคาราวานคนใหม่เหรอดูดีไม่เลวเลยนะฉันชื่อริเวร่ายินดีที่ได้รู้จัก ริเวร่านะครับน้องน้องหูไต่อะ เทนาดบอกว่าเสียใจด้วยนี่เป็นนักผจญภัยคนใหม่ตอนนี้กำลังถามว่าจะฟังคำแนะนำก่อนไหมและคำตอบเหรอว่าไง แน่นอน งั้นขอไปเตรียมตัวก่อนเดี๋ยวเดินไปตามทางนั้นนะ แล้วคอยเจอแล้วค่อยเจอกัน แค่อ่านกูยังอ่านผิดเฮ้ย ในแคมป์มีพวกเราอยู่หลายคนพูดคุยกับ พวกเขาดูเธออาจจะได้รับอะไรติดมือติดไม้ติดมือไปบ้างนะ หืมทำไมถึงให้งั้นเหรอ ก็เพราะว่า เพราะมันเป็นงานของพวกเราอย่างละสิ กูกูภูมิใจหรอ โอเค interface นะครับบอกว่า เอ่อ information ไม่ interface คุยกับสมาชิกคาราวานที่อยู่รอบๆแล้วไปหาหัวหน้า เทนัด quest แรกที่เราต้องทำ โอเคเคลื่อนย้าย character ควบคุมกล้องนี่คืออะไรเนี่ย character เหรอโอเค ทำรูปจอนได้ไหม พูดคุยสำรวจกด action นะครับว่าไงนักผจญภัยหน้าใหม่คือเธอเองงั้นเหรอยินดีต้อนรับสู่แคมป์ช่วยเหลือของนักผจญภัยนะ อ่ากำลังจะไปหาเทนาใช่ไหมล่ะงั้นเอานี่ไปด้วยสิของช่วยเหลือไงล่ะเผื่อจะมีประโยชน์ ต่อได้ รางวัลเฟสนะครับรีไวต้าเป็นยาฟื้นฟูนะครับ อ่าเก้าสิบเก้าชิ้นขวดละสองร้อยห้าสิบ เอช พี เก้าสิบเก้าขวดก็ เยอะอยู่นะ รีไวต้าเป็นยาฟื้นฟู เอช พี ลองใช้ดูเวลาโดนศัตรูโจมตีพลังลดแล้วแล้วพลังลดลงนะถ้ามีเหลือศูนย์เมื่อไหร่แล้วก็จบกันต้องคอยระวังให้ดีล่ะ ว่ามี เอช พี เหลืออยู่เท่าไหร่กัน คนต่อไป ชายผู้ร่าเริง ว่าไงเป็นนักผจญภัยหน้าใหม่สินะยินดีต้อนรับสู่แคมป์ของคาราวานช่วยเหลือนักผจญภัย เห็นว่าจะเข้ารับการแนะนำจากหัวหน้าเทนาใช่ไหม นี่เป็นของช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเอาไปใช้สิ สามสิบชิ้นเอาไม่เร็วอ่ะรีเจลนี่จะเป็นเหมือน อ่า regen อัตโนมัตินะครับเป็นไอเทมเวทมนต์ที่ช่วยฟื้นฟูพลังให้ทีละน้อยเมื่อใช้เพราะฉะนั้นควรใช้ไอเทมนี้ก่อนที่จะตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายนะ ใช่ไหมมุมบุยอันนี้คุยกับลูกนะท่านผู้ชม <laughs> ไม่ต้องสงสัยนะ อะไรเนี่ยชายผู้เหนื่อยล้าอ่าท่านนักผจญภัยยินดีต้อนรับผมเหรอเออไม่เป็นไรครับแค่เหนื่อยนิดหน่อยเท่านั้น ผมได้รับคำสั่งให้มอบของสิ่งนี้ให้ท่านนักผจญภัยมันจะเป็นประโยชน์กับท่านอย่างแน่นอนเชิญรับเอาไว้ด้วย อ่าฟลัสไวต้า อืมคล้ายๆกันเฮ้ยรีเจลมันเป็นอะไรนะทีละน้อยใช่ไหมโอเคฟลัสไวต้าเป็นยาที่จะช่วยให้ เอช พี สูงสุดเพิ่มขึ้นชั่วคราวโปรดนำใช้เมื่อต้อง ต่อสู้กับศัตรูที่แข็งก็คือมันจะช่วยเพิ่มหลอด เอช พี นะครับ ตอนนี้กูอัดนี่ แม่งแดกพื้นที่ไปกิกหนึ่งแล้วเนี่ย โอเค ถ้า เอช พี เหลือศูนย์เมื่อไหร่แล้วก็จบกันเลยนะโปรดระวังปริมาณ เอช พี ที่เหลืออยู่ดีๆนะครับโอเค ตรงนี้ เข้า passive ไอ้ งั้นมาเริ่มกันเลยก็แล้วกันถ้าจะออกจากผจญภัยแน่นอนว่าต้องมีการสู้กับพวก monster ก่อนอื่นถ้าจำพื้นฐานได้อันตรายที่ได้รับก็จะน้อยลง ฉันเองก็ว่างอยู่จะสอนให้ก็ได้นะอยากจะเรียนกับหัวหน้าหรือกับฉันล่ะ เอา ใช้ใครสอน รีเวล่าบอกว่างอยู่ให้รีเวล่าสอนเลยครับ <laughs> หาสาวไงท่านผู้ชมเออ อืม ภาพนะครับ เป็น เป็นเกมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากให้เอาไป remaster มาก หรือไม่ก็เอาไป port ลง พี ซี มากเลยนะ งั้นลองสู้ดูนะ มันไม่ยาก มันไม่ยากเลย ลองสู้กับโคลอนที่อยู่รอบๆดูสิ ภารกิจครับ ค้นหาศัตรู กดเริ่มการต่อสู้ โอเค คลิกสองที นะครับ อาจจะเป็นการต่อสู้อัตโนมัตินะฮะ อ่า โอเค กูจำได้อยู่ มันจะมีการ dash ด้วยใช่ไหม level up เป็นไงง่ายใช่ไหมล่ะ แค่ใช้อาวุธโจมตีมันออกจะธรรมดาไปหน่อย ใช้ skill โจมตีดูสิ มันแรงกว่าเยอะเลยนะ เราเข้าไปในป่าลึกกันดีกว่า ดูเหมือนโคลอน เอ่อ คงไม่พอละมั้ง ยังไม่เข้าไปอีกอะ skill list นะครับ กดไปที่ list แล้วก็ auto อันนี้เป็น มันคือท่าอะไรวะ ใช้อะไร Flash อ่าติด critical ด้วยแปดสิบเจ็ด วิ่งเข้าไป ตอนนั้นผมไม่รู้เรื่องผมเล่นฟาร์มตรงเนี้ย จนแม่งเวลสิบอะ <laughs> กูจำได้เลยนะฮะ โอเค แล้ว ริเวล่า แอนิเมชันการวิ่ง ดูเหมือนมีพวกตัวเก่งๆอยู่ด้วย เธอในตอนนี้ยังรับมือเจ้าปิโก้ อ่า ปิโก้ไม่น่าได้ monster แถวนี้เป็นพวกรักสงบ หน้าเหมือนไก่ที่เป็นนกอะไรวะ ถ้าไม่ ถ้าไม่ไปรังแกมันก่อน มันก็จะไม่โจมตีเรา การสู้โดยเลี่ยงการปะทะกับพวกที่เหมือนว่า อ่า ที่เหนือกว่าก็ถือเป็นการวางแผนอย่างหนึ่ง ลองจัดการโคลอนเมสโดยเลี่ยงปิโก้ดูสิ ลองสู้โดยเลี่ยงไม่โจมตี monster ปิโก้ โอเค ทำการแตะ monster โดยตรงอันนี้ป่ะ อ่า โอเค กด E แม่ง แฟด skill Flash จะมี damage สองรอบนะ ก็คือตอนที่ดึงดาบออกกับเก็บดาบเข้านะครับ เราเข้าไปด้านในกันต่อเลยไหมแล้วกันเธอดูมีพรสวรรค์นะ น่าจะเป็นนักผจญภัยที่ดีได้เลยล่ะ เป็นผู้กอบกู้เลยนะเว้ย โอเค เข้าไปข้างในกันเลย หืม มีเวลาเหมือนเห็นอะไร ไอ้แมวเง่านะครับ เดาพื้นเลย เออ ดูเหมือนว่าผู้นำแห่งป่าจะออกมาต้อนรับเราด้วยตัวเองเลยล่ะ พอดีเลยใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาลองสู้กับมันดูสิ กูเพิ่ง ตีไปแค่ถามสี่ตัว ยิงดิเนี่ย ไม่ต้องเป็นกังวลไป ฉันจะช่วยสู้ด้วย เอาล่ะ ถ้าเตรียมตัวพร้อมแล้วเราเข้าไปหามันกันเลยไหม ผมยังไม่ได้อัพ stat เลยครับพี่ ช่างแม่ง ในกรณีที่สู้กับบอส เมื่อเข้าไปใกล้ๆแล้วจะสามารถเลือก ที่สู้ได้ มันจะไม่มาโจมตีเราก่อน ถ้าเตรียมตัวพร้อมแล้วก็ไปลองกันเลย เดี๋ยวขออัพ status ก่อนนะ ไม่ได้เลย มันไม่ให้กดนะครับ ก็ไปตีแม่งเลย พร้อมจะสู้กับบอสหรือยัง ไป พร้อมแล้ว ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ พร้อมแล้ว Forest Wolf หมาป่า ก็ก็หมาป่าไง กลัวอะไรวะ attack attack แทบแทบ จัดไป attack แล้ว โอ้โห ซื้อซื้อนะครับ เดี๋ยวก่อนจำได้ว่ามันมี อ่านี่ไงการ dash นะฮะ ร้อยคาตานะมัน dash ได้ แต่ถ้าเป็นอันอื่นนี่ผม ไม่แน่ใจว่า dash ได้หรือเปล่านะน่าจะไม่ได้ มันก็ประมาณนี้แหละ โอเคหรือโอเคหรือเปล่า ส่วนใหญ่พวก monster จะแข็งแกร่งมาก ดังนั้นขอแนะนำว่าถ้าไป ให้เป็นปาร์ตี้จะดีกว่านะ อย่าลืมล่ะ ก็กูไม่มีเพื่อน ปาร์ตี้คือการรวมกลุ่มของคนที่ไม่ช่วยกันต่อสู้สามารถรวมตัวกันได้ไม่เกินสี่คน โดยรวมตัวเองแล้วลองชวนผู้ผู้เล่นอื่นที่มีเป้าหมายเดียวกันมาตั้งตี้ดูสิ แต่ถ้าอยู่ดีๆไปชวนเขาอาจจะตกใจได้ ลองถามเขา ดูสักหน่อยก่อนนะว่าสนใจไหม เรียนรู้มาพอสมควรแล้วเรื่องราวในป่าก็มีแค่นี้แหละกลับแคมป์กันเถอะ เอ๊ะได้กลิ่นอะไรไม่ไม่ หรือเปล่า คงไม่ใช่มีอะไรเกิดขึ้นที่แคมป์หรอกนะรีบกลับไปดูกันดีกว่า อ่า วิ่งสิครับรออะไรล่ะ มังคือมังกรเกิดอะไรขึ้นแย่แล้วเราต้องรีบหนีจากตรงนี้เดี๋ยวนี้เลย เร็วรีเวล่า เออ โอ้ยอืมหน้าทิ่มเลยมึง พวกเราหยุดมันเองรีบหนีไปเป็นอะไรไหมรีบหนีไปเร็วเฮ้ย ในการต่อสู้กับมอนเอ่อบอสจะมีจุดที่สามารถหลบออกไปได้อยู่ แต่ว่าอันนี้ให้เราหนีใช่ไหม ถ้ายืนอยู่ที่จุดหลบหนีครบสิบวิจะสามารถออกไปจากการต่อสู้ได้ คอยระวังการโจมตีของมังกรแล้วหนีออกไปจากที่นี่ คือตอนกูเล่นแรกๆไม่ได้อ่านส้นตีนเลยเลยนะบอกไว้ก่อน มังกรปริศนา หนีออกจากแคมป์ นะฉันอยากจะสะกิดมันมั่งขอสะกิดที แล้วไปแล้ว โชคดีนะพวกนาย อ๋อ อันนั้นนะ ฉันน่ะ ลาก่อน พวกนาย ก็เมื่อกี้เมียมึง ปลอดภัยหรือเปล่าครับรีบมาทางนี้เร็วเข้าไม่เป็นอะไรหรอกครับเพราะหัวหน้าเทนนิส แต่กับอะไรไม่มีทางแพ้ง่ายๆอยู่แล้ว ไม่มีทางแพ้ที่กูไม่เห็นหน้ามันอีกเลย เลเวล่ารีบไปกันดีกว่าถ้าท่านโดนลูกหลงตายไปก็อ่าข้าคงโดนหัวหน้าตืบแน่ จะทิ้งพวกเขาไว้อย่างนั้นเหรอไม่นะ กูนี่ก็ยอมไปกับเขาง่ายจังเลยเนาะ และนี่ก็คือ เมือง นะครับ ที่นี่คือเมืองโซเฟียเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณนี้และมีนักผจญภัยมารวมตัวกันมากมาย เอาละข้าขอตัวไปก่อนแล้ว ครับคงต้องรีบกลับช่วยพวกคนที่แคมป์ขับไล่เจ้ามังกรนั่น ไม่อ่าไม่มีอะไรมากหรอกครับเท่าที่ดูสถานการณ์ยังโอเคอยู่มันเป็นเรื่องที่พวกเราผ่านมาได้ ตั้งไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว อ้อเกือบลืมสำหรับคนที่เข้ารับการแนะนำจากคาราวานจะได้รับสิ่งนี้เป็นการเป็นที่ระลึกถึงมันจะไม่ใช่ของดีอะไรมากมายแต่สักวันมันจะเป็นประโยชน์กับท่านอย่างแน่นอน มันคือสิ่งที่เรียกว่าเชือกของคาราวานแต่เป็นรูปแหวนเนี่ยนะ the fuck ข้าต้องขอตัวไปก่อนแล้วถ้าเรามีวาสนาต่อกันก็อาจจะมีโอกาสได้พบกันอีกขอให้ท่านโชคดีในการผจญภัย อ่านะครับ ผมชอบแอนิเมชันมันนะทำออกมาดีมากเลย เกมตั้งแต่สองพันสิบห้าป่ะ โอเค โอเคก็จบบทนำเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้ ก็เป็นว่าเรา อ่าเขาเรียกอะไร ผมจะอัพเป็นทางด้านของเบรง เบรงส้นตีนเลย มันเน้นความแม่นยำใช่ไหม เอจิความเร็วช้า ถ้าเล่นคาตานะเนี่ยถ้าตามญี่ปุ่นแล้วเนี่ย อันนี้ของญี่ปุ่นนะจะเป็น ความแม่นยำและความเร็วในการโจมตีนะครับของคาตานะนะครับผมจะเป็น dex กับ agi agility นะครับผม เพื่อเพิ่มความเร็วโจมตีและก็ damage ที่รุนแรงเอ้ยความแม่นยำที่รุนแรงนะครับโอเคทำการกดยืนยันไป กดกลับกดกลับแล้วก็กดที่ skill โมโนโมโนฟู skill โมโนฟุโมโนฟุไอ้เหี้ยอ่านยากแค่ ส่วนตรงนี้เอาไว้ อัพที่หลังแล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับ ตอนนี้ลาไปก่อนแค่นี้นอกจากกันใหม่ part หน้าสวัสดีจ้า ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ พูดซ้ำทำไมวะ เออเชื่อเถอะไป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  บ๊ายบายครับผม